ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับจากช่องจำนองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางนะครับแนวทางของฮานอยมัดรวมนะครับฮานอยมัดรวมมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ นะครับฮานอยมัดรวมนะครับเนาะ อ่ะก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับเนาะ คำเตือนนะครับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับจากช่องจำนองพาม่วนนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ เอามาดูกันนะครับเนาะเป็นจังไดเนาะกล่องก็ดีนะครับแงกหน้าแงกหลังอยู่ อ่ะมาดูกันเลยนะครับเนาะ นะครับจากนี่เป็นสูตรของแอดเองนะครับ ไม่ต้องพูดมากเลยนะวันนี้เอาไปเลยนะครับ จัดไป สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดนะครับ เอฟ ซี สามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปดนะครับก็หกแปดนี่ออกดีดีเด้อ เอฟ ซี นะครับ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้านะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนนะครับชอบแถวไหนก็จัดแถวนั้นเลยนะครับเนาะ เอาอีกบอเอาอีกบอมันหลายคู่ยังนี่นะครับ นะเอากันเหนียวไปอีกนะครับกันเหนียวไปอีกนะครับมันมีสามนอยสี่นอยพุ่นเด้อ เอฟ ซี ชอบแถวสี่ก็ซื้อเลขสี่เด้อชอบแถวห้าก็ซื้อเลขห้า ชอบแถวไหนจัดแถวนั่นเด้อครับเออ นะครับเจ้านองพามวลคือเก่าละนะครับ นี่ครับเนาะ เป็นแค่แนวทางคือเก่าละ เอฟ ซี แนวทางเด้อนะครับเนาะ นะบ่มีผู้ใดฮู้ใดว่ามันจะออกตัวใดนะครับเนาะ นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่านั่นแหละนะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะนี่เอาไปเล่นฮานอยวันนี้นะครับเนาะฮานอยวันนี้นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับนอยวันนี้เด้อ เอฟ ซี นะเอาไปซื้อนอยวันนี้กันนะครับ นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อเสียงรถอยู่ติดหนทางเนาะ วันนี้ก็ นี่นะครับเนาะ นะครับ นี่ครับแถวไหนแถวนั้นนะเนาะ ถ้าผู้ใดมักแถวไหนก็เอาแถวนั้นเด้อนะครับ เอฟ ซี อ่ะจัดไปนะครับจัดไปนะครับใช่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอฟ ซี นะครับเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ถ้ามักแถว สี่ ก็เอาเลข สี่ แถวนี้นะครับเอาเหลืออีกตัวหนึ่งไปทันในวง นะครับ นะครับเนาะอ่า คันมักสามก็เอาแถวนี้ถ้ามักสี่เอาแถวนี้มักห้าแถวนี้เด้อมักหกเอาแถวนี้นะครับ เอฟ ซี บอกเลยเลยว่าส่วนมากจะเข้าหน่อยปกตินะครับเนาะหน่วยปกตินี่จะเข้าอยู่ทุกวันนะครับเนาะ นะครับหน่วยปกติจะเข้าทุกวัน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะครับเนาะก็มีเข้ามีหลุดคือว่านั่นแหละครับเนาะไม่มีผู้ใดหูใดว่ามันสิออกตัวใด นะครับเนาะก็ทำไปเป็นเพื่อนแนวทางนะครับเนาะเพื่อแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเพื่อเอาไปเป็นกับข้าวรายวันกันเด้อวันนี้เป็นกับข้าวรายวันเด้อนะครับเนาะนะกับข้าวรายวันนะครับเพราะว่า ฮานอยมันมีคู่มือคู่มือนะครับออกคู่มือนะครับเนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นนอยเฉพาะกิจ กาชาดพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเนาะหลายนอยโพดนะครับเราเอาแค่ นะครับจาก เฉพาะกิจ พิเศษ กาชาด วี ไอ พี นะครับแล้วก็ นอยปกตินะครับเนาะนะเราก็จัดเอานะครับมักนอยไหนก็ไปซื้อนอยนั่นนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะถ้าเข้าแล้วก็คือหยุดเลยนะครับเนาะอย่าไปต่อนะครับเนาะเดี๋ยวเพื่อมันหลุดนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะในการรับชมนะครับนอกจากช่องจำนองพาม่วนนะครับวันนี้ก็ฝาก กับฮานอยมัดรวมนะครับเนาะสองเจ็ด กันยายนหกเจ็ด สูตรเอสจำนองพาม่วนนะครับเนาะก็จับคู่ให้สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์นะครับแถวเลขสามเด้อ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ เนาะชอบแถวไหนจัดแถวนั้นเด้อ เอฟ ซี นะครับตัวที่แอดชอบก็อยู่นี่แหละที่วงกลมนะเอา เอาสีสันจักหน่อยเอาสีสันจักหน่อย นะครับลืมสีนะครับเนาะ นี่นี่นี่จังแมน นี่ครับ เนาะก็เป็นสีสันจักหน้อยนะครับ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทาง วันนี้ก็เอาไปซื้อกันเอาไปซื้อกันนะครับขอให้เฮงๆปังๆขอให้โชคขอให้ลาภขอให้หมานนะครับตอน อ่าจาก ฮานอยเสร็จก็ไปตามหวยลาวพัฒนานะครับของเซียนรุนก็ลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเซียนรุนก็ลงไปแล้ว นะครับก็ให้ เอฟ ซี ไปติดตามเบิ้งนะครับเนาะ ว่าเซียนรุนนะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะเอ่อโมแมนโมแมนเซียนลำปาวนะครับสูตรของแอดเองนะครับเนาะ นะครับ ก็ติดตามไป ไปดูกันนะครับเนาะแอดได้ลงไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะของสูตรของแอดนะครับแล้วก็ เซียนรุ่นนะครับเนาะก็ไปติดตามเบิ้งนะครับเนาะ นะให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดแล้วก็เซียนทุกคนนะครับเนาะไม่อยากให้สูตรมันหลุดนะครับไม่อยากให้มันผิดนะครับอยากให้เข้าหมดทุกคนนะครับเนาะแต่มันบังเอิญมันหลุดเหตุจังใดนะครับเนาะก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ ซื้อเล็กๆซื้อน้อยๆซื้อเอาไว้พอฟังนะครับเนาะสำหรับ อ่าลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับเนาะบ่ายนี้ก็จัดไปเลยนะครับเนาะ นะครับก็ตัวละบาทสองบาทนะครับกับข้าวรายวันนะครับเนาะยามแมลงยังค่อยไปลุ้นหวยอ่าลาวพัฒนากันนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะโชคดีกันทุกคนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็เฮงๆปังๆนะครับก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับเนาะที่ทางแอด น่าจะเอามาลงให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็สวัสดีครับผม